สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านโครงการบ้านสบายใจนะคะสำหรับใครที่ชอบบ้านสวยชั้นเดียวสไตล์นอร์ดิก วันนี้เก๋จะพามาชมด้านในกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตัวบ้านนะคะ พื้นที่ทั้งหมด แปดสิบสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตรนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ สอง ที่จอดรถนะคะ ภายในตัวบ้านนะคะ นี่หลังคา เอส ซี จี นะคะ และด้านซ้ายมือนะคะ เวลามองเข้าไปจะทาเป็นสีส้มและโทนสีเทาเข้มนะคะ เพื่อตัดกันสวยงามมากๆเลยค่ะและขอบเพดานด้านบน บริเวณที่จอดรถของเรานะคะ สองที่ค่ะ กว้างนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยค่ะ เราไปดูบรรยากาศด้านในกันเลยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นกระจกสีเขียวนะคะ เพื่อความร่มรื่นแล้วก็บริเวณด้านในด้านแรก ปูด้วย พื้นจะเป็นสีขาวอ่อนนะคะ แล้วก็ ลายหินอ่อนนะคะ คระเล็กน้อย ด้านบนนะคะ จะมี ฝ้าเพดานนะคะ สวยเลยทีเดียวค่ะ ห้องโถงนี่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวค่ะ บริเวณด้านในก็จะเป็นสีขาวหมดเลยนะคะ ทำให้บ้านรู้สึกว่ากว้างขึ้น สำหรับตัวห้องนอนนะคะ จะเป็นห้องนอนสีขาวค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็กระจก มีกระจก ด้านซ้ายขวา แล้วก็กระจกยาวด้วยนะคะ ห้องรู้สึกโปร่งโล่งนะคะ กว้างพอสมควรเลยนะคะ ประตูนะคะ ประตู จะออกเป็นสีเทาซึ่งเข้ากับตัวบ้าน และด้านในห้องน้ำจะเป็นด้านข้างซ้ายขวานะคะ ก็จะปูด้วยหินอ่อนนะคะ ลายขาวนะคะ อ่า แล้วมีแถม โปรโมชั่นนะคะ ช่วง อ่า ช่วงนี้นะคะ มีแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ ลูกค้า อ่า ตรงกลางก็จะเป็นลาย กระเบื้องสีเข้ม และ มีซิงค์น้ำนะคะ แล้วก็ ชักโครก ซิงค์น้ำก็ใช้ของกระหลัดนะคะ แล้วก็ ราวแขวนผ้านะคะ และ อีกอันก็จะเป็นกระจกนะคะ ซึ่ง รุ่นใหม่สวยงามเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปเรามาดูห้องน้ำอีกห้องก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่ห้องนี้จะมีฝักบัวนะคะ ซึ่งฝักบัวค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวค่ะ สไตล์รุ่นใหม่สวยงามเป็นสีดำนะคะ พื้นก็จะเป็นสี ของกระเบื้องนี่นะคะ ไม่สว่างและไม่มืดจนเกินไปนะคะ และต่อมาเราก็จะมาดูกันที่ห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งด้านข้างมีกระจกทั้งหมด สี่บานเลยนะคะ ค่อนข้างจะกว้างเลยทีเดียว นี่แล้วมีประตูอยู่ด้านหน้า ขอบเราก็จะเป็นสีเทานะคะ บริเวณ ทั้งบ้านเลยค่ะ อ่า และห้องนอนที่สามนะคะ คล้ายๆกันกับเมื่อกี้เลยค่ะ อ่า และอีกอันเราจะพาไปดูที่ห้องครัว ซึ่งห้องครัวเนี่ยจะเป็นลายแบบนี้นะคะ กระเบื้องขาวดำสลับ และตรงเคาน์เตอร์ทำครัวนะคะ จะเป็นสีดำ ข้างล่างชั้นเก็บของจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ถือว่ากว้างเลยทีเดียวประตูออกด้านหลังและพื้นบริเวณห้อง ก็จะเป็นสีน้ำตาลลายไม้นะคะ ซึ่งไม่เปื้อนด้วยค่ะตรงนี้ เชื่อมไปหาด้านหลังได้เลยค่ะ